ไม่ต้องนั่งดีแล้วหรอก นั่งแบบสัตว์เดรัจฉานละดี ยัดเข้าไปมันหมุนหมาแล้วเว้ย เห็นไหม อย่าลองนะเดี๋ยวฟาดหันท้ายปืน ไป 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 ผู้รักชาติที่ร้อนแรงน่ะ มีที่อยู่สองแห่ง ถ้าไม่ได้เข้าไปนั่งในพระที่นั่งอนันตสมาคม ก็ต้องไปอยู่ในนรก อย่าคิดอะไรมันมากไปเลยว่าพวกเรา ใช่สิ และไอ้ที่อัวกำลังจะเอาพวกลือไปนี่ ก็ไม่ใช่พระที่นั่งอนันต์แน่เว้ย ที่ไหนล่ะ ตะลุเตา
สวัสดีค่ะ นี่คือพอดแคสต์รายการ Turn Back Time ของ Stefani นะคะ เกี่ยวกับ การรีวิวหนังเก่า ภาพยนตร์ ที่เป็นตำนานหลายๆเรื่องนะคะ ก็นำมา รีวิวให้ได้ฟังกันนะ ตอนนี้วันนี้เราก็มีโอกาสได้รีวิวภาพยนตร์เรื่องนรกตะรุเตานะคะในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งเป็นภาพยนตร์ไทยที่ ถูกเขียนขึ้นมาจากเหตุการณ์จริงอิงประวัติศาสตร์ การเมืองไทยในช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครองปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมานะคะ ก็เป็นหนังที่สร้างขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ โดยมี ผู้กำกับก็คือรุดรณภพนะคะ จากการ เขียนบทชั้นครูของปาสออาสนะจินดานั่นเอง อ้างอิงมาจากเรื่องจริงนะคะ บันทึกที่ มาจาก เจ้าคุณสราภัยนะคะ ซึ่งท่านก็ได้บันทึกเรื่องราวตอนที่ตัวเองนั้นได้ถูกจับไปเป็นนักโทษทางการเมืองอยู่บนเกาะตะรุเตา ซึ่งปาสออาสนะจินดาผู้เขียนบทเรื่องนี้ยกย่องให้เป็นครู และอีกบันทึกหนึ่งจากคุณหลุยคีรีวัฒน์ซึ่งเป็นนักหนังสือพิมพ์ รุ่นรุ่นพ่อของปสนั่นเองนะคะเรื่องราวของนรกตะรุเตาก็เป็นเสี้ยวหนึ่งของประวัติศาสตร์การเมืองไทยหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็มีการ จับนักโทษผู้เห็นต่างจากรัฐบาลในยุคนั้นนะ มาคุมขังนะแล้วก็ มีการย้ายนักโทษเจ็ดสิบคน ไปไว้ในเกาะตะรุเตาซึ่งเป็นเกาะเกาะหนึ่งในในตอนนั้นเนี่ยอยู่กลางทะเลใหญ่แล้วก็ อุดมไปด้วยฉลามและจระเข้รอบล้อมเกาะเต็มไปหมดเป็นกำแพงทางธรรมชาติในในการป้องกันไม่ให้นักโทษหลบหนีอยู่แล้วในขณะนั้นนะนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยสเตฟานอยจะพาท่าน ไปศึกษาประวัติศาสตร์การเมืองไทยจากภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้กันนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่า บทบาทของภาพยนตร์นั้นเป็นการนำเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นจริงๆในประวัติศาสตร์เนี่ยเอามา ให้ผู้ที่ชมเนี่ยได้ชมในแบบบันเทิง คือไม่ยัดเยียดตัวเลขจนเกินไปไม่ยัดเยียดเรื่องราวมากจนจนเรารู้สึกเบื่อหน่ายกับ การเรียนเหมือนกับอยู่ในห้องเรียนอะไรอย่างนั้นนะแต่ว่านำพาผู้ชมผู้ฟัง ไปสู่เรื่องราวบริบทต่างๆที่อยู่ในหนังแทน ทำให้ผู้ชมเนี่ยเกิดความสนุกสนานในการเสพนะคะในการเสพเรื่องราวเรื่องเล่าที่ทางผู้กำกับและก็นักแสดงเนี่ย พาไปดู แล้วจนในที่สุดเนี่ย ภาพยนตร์ก็นำพาไปสู่ความสนใจก็คือผู้คนที่ได้ดูหนังเรื่องนี้แล้วอยากจะไปค้นคว้าต่อเอง โดยที่ไม่ ไม่ต้องพยายาม ให้เขาเรียนรู้เลยสเตฟานอยเชื่อว่า หลังจากดูหนังเรื่องนี้จบแล้วหลายๆท่านนะคะหลายๆท่านที่รักการเรียนรู้นะ จะเริ่มไปเปิดหนังสือประวัติศาสตร์ไปเปิดบันทึกข้อมูลเก่าๆเพื่อหาว่า หลังปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น มันก็เลยมีการมันถึงมีการจับนักโทษไปปล่อยไว้ในเกาะมีการหนีมีการอะไรอย่างเนี้ยนะคะนี่คือบทบาทของภาพยนตร์ซึ่ง ก็ทำได้ดีและทำได้สำเร็จซะด้วยนะคะในภาพยนตร์เรื่องนี้นะเพราะว่าจะเห็นได้ว่าในปีนี้เป็น ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่เราทำพอดแคสต์อยู่นะคะ ก็มีเอ่อเรื่องราววุ่นวายทางการเมืองในประเทศเรา ต่อเนื่องมาจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใน การชุมนุมคณะราษฎร สองห้าหกสาม ใช่ไหมคะ คณะราษฎร สองห้าหกสาม เนี่ยไปอิงเอา คณะราษฎร สองสี่เจ็ดห้า มา มาพูดถึงนะ แล้วก็เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ยังถือว่าขาดความเข้าใจในเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในยุคนั้น ก็ เกิดเป็น เอ่อ เป็นเรื่องที่ บาง บางเรื่องก็น่าสะเทือนใจ น่าเศร้าใจนะ ที่เด็กๆขาดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ในยุคนี้อย่างแท้จริง ดังนั้นเนี่ย Stephan Naiจึงมีความภูมิใจนำเสนอการรีวิวหนังเรื่องนรกตะรุเตากลับมาอีกครั้ง เพราะว่าหนังเรื่องนี้เป็น เป็นเสี้ยวหนึ่งของบันทึกเหตุการณ์จริง สร้างขึ้นจากบท เอ่อ บทภาพยนตร์สร้างขึ้นจากเรื่องจริงที่ อ่า มีตัวตนอยู่จริง คนบันทึกมีตัวตนอยู่จริงในหนังนะคะ แล้วก็ได้ เอ่อ หนีออกมาจากเกาะนั้นจริงๆ แต่ว่า ก็ได้รับการ อ่า ถ่ายทำออกมาเป็นตัวละครเป็นเรื่องเป็นราว ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าน้องๆหนูๆนะ คนที่เกิดไม่ทัน อ่ะ ก็ ก็ไม่น่าจะมีใครเกิดทันอยู่แล้วนะ <laughs> สองห้าหนึ่งเก้า เนี่ยคือเป็นปีที่หนังเรื่องนี้ออกฉายนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าดาราก็เป็นรุ่นพ่อเราอะนะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอดสมบัติเมธานีนะคะ คุณนาถภูวนาย อ่า คุณอรัญญานามวงศ์นะคะ คุณนาสิริขวัญนันทศิริ แล้วก็อีกหลากหลายท่านนะคะ ที่นำแสดงอยู่ในเรื่องนี้ก็เป็นดารา ในยุค เจ็ดสิบ อันโด่งดังตอนนั้นนะคะ เรียกว่า รวมตัวกันคับคั่งอยู่ในหนังเรื่องนี้เป็นแม่เหล็กดึงดูดอย่างดี นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย บริบทของหนังก็คือพาเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องจริงเนี่ยออกมาสู่สายตาของประชาชน จะได้รับทราบข้อมูลว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างผ่านตัวละครผ่าน ดาราซึ่งเป็นที่ ชื่นชอบของพวกเราในยุคนั้น นะคะ ก็มีการ ปรับบทนะคะปรับบทให้ให้ดูง่ายขึ้นแล้วก็สนุกสนานมากขึ้น แล้วก็ชื่อของตัวละครก็มีการหลบไปใช้ชื่อที่ใกล้เคียงนะคะไม่ได้ไม่ได้ใช้ชื่อจริง อะไรซะทั้งหมดนะคะโดยหลักๆแล้วในหนังเนี่ยก็จะมีตัวละครหลักสองตัวซึ่งเป็นเหมือนกับคู่ตรงข้ามที่มีความเห็นต่างทางการเมืองกันก็คือตัวอาแอดสมบัติเมทะนีนะคะก็เป็นเป็น อ่าเป็นทหาร ระดับเสนาธิการซึ่งมีความสุขสุขุมเยือกเย็นจริงๆแล้วตัวตัวละครตัวนี้ก็คือเจ้าคุณสรภัย ซึ่งเป็นผู้บันทึกเรื่องเล่าทั้งหมดนะคะเอาไว้แล้วก็ถูกนำมาทำเป็นบทหนังนั่นเองแล้วก็ตัวของ อ่า ร้อยเอก นะคะผู้กองสกลสมรรถการก็คือรับบทโดยคุณอานาถภูวนัยนั่นเองนะคะก็เป็นอีก อีกท่านหนึ่งที่ ถูกบอกเล่าไว้ในเรื่องราวนั้นเขาเป็นเหมือนกับคู่ปรับนะคะในเรื่องก็จะเห็นว่าสมบัติกับนาถนี่ต่อยกันมาตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะคะเปิดฉากมาซีนแรกก็ก็ซัดกันเลยทีเดียวนะคะก็ทำให้มีสีสันสนุกสนานเพราะว่าคนไม่เครียดนะคะนะได้เห็นดาราในดวงใจมารับบทเป็น นักโทษทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออมันน่าติดตาม นะมันน่าติดตาม แล้วนอกจากนั้นเนี่ย ในหนังเนี่ยก็จะเราจะเห็นได้ว่ามี ป๋าพิภพภู่ภิญโญนะดาวร้ายตลอดกาลของเราเนี่ยรับบทนายหมีนายหมีซึ่งเป็นชาวบ้าน อยู่ใน เกาะตะรุเตา ซึ่งตามบันทึกของท่านเจ้าคุณสรภัยเนี่ยบอกไว้ว่านายหมีเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงแล้วมีลูกสาวอยู่สองคน ก็ได้กลายเป็นสาวสวยสองคนคือคุณอรัญญานามวงศ์และ คุณอาศิริขวัญนันทศิริก็มารับบทเป็นลูกสาวของนายหมีคือก็ก็คือป๋าพิภพภู่ภิญโญนั่นเองนะคะซึ่งปรากฏอยู่ในหนังนั่นคือเป็นตัวละครที่มีอยู่จริงแต่ว่า บทต่างๆก็คงจะใส่ให้มีสีสันมากขึ้นนั่นเองนะคะเพื่อที่จะได้มีความสนุกสนานใช่ไหม ก็เชื่อว่าหลายคนยังคงติดตาติดใจกับซีนที่ อ่า แอดสมบัติกับอนาถภูถูกมัดไว้ด้วยกันนะคะในน้ำ <laughs> นะ เพื่อล่อจระเข้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีอาอรัญญานะลงไปปั้มกับตะเข้เพื่อช่วยผู้ชาย คิดว่าหลายคนคงจะคนคงจะประทับใจกับซีนนี้นะ <laughs> เพราะว่าผู้บรรยายเองก็รู้สึกว่าเออประทับใจเพราะว่า มันมันมันเหนือจริงดีอ่ะเพราะว่าในในความเป็นจริงเนี่ยคงไม่ make sense นะที่เราจะลงลงไปปล้ำกับจระเข้เพื่อช่วยผู้ชายอ่ะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นภาพยนตร์ไง เออมันก็ทำหน้าที่ของภาพยนตร์คือให้ความบันเทิงก่อน ใช่ไหมคะ ให้ความบันเทิงก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันสู่เรื่องจริงอะไรประมาณอย่างนี้ แต่ตลอดทั้งเรื่องน่ะก็เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับนักโทษทางการเมือง ที่ถูกนำไปปล่อยบนเกาะประมาณปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะซึ่งนักโทษทางการเมืองเนี่ยจริงๆแล้วนี่ก็ไม่ใช่นักโทษอุกฉกรรจ์อะไร ค่อนข้างจะเป็นผู้รักมากดีซะด้วยซ้ำนะคะเชื้อพระวงศ์บ้าง นักเรียนนอกบ้างนะคะจะเห็นได้ว่าอ่าอย่างเช่นสอเศรษฐบุตรนะคะบิดาแห่งอ่า อ่า Dictionary ไทยอังกฤษ ก็ถูกจับไปไว้บนเกาะตะรุเตาแล้วยังนั่ง นั่งเขียน ประธานานุกรมภาษาอังกฤษอยู่บนเกาะอยู่เลยนะคะตอนนั้นคือประเทศไทยยังไม่มี Dictionary นะ เอ่อเราก็จะได้เห็นว่าอ๋อนี่ไง เขาไม่ได้ปล่อยเวลาให้ผ่านไปเปล่าๆในแต่ละวันนะคนคนที่มีความรู้อะถึงแม้จะโดนจับ ติดคุกติดเกาะอะไรก็ตามทุกที่ก็เป็นสถานที่ในการทำงานได้หมด นะคะก็จะเห็นได้ว่าใน ในเรื่องเล่าของหนังเนี่ยก็จะมีฉากที่สอเศรษฐบุตรเนี่ยพูดคุยกับเพื่อนนะคะบอกว่าเนี่ยเขาเขียน ประธานานุกรมไปถึงตัวอักษรไหนแล้วอะไรประมาณอย่างนั้น นะแล้วก็มี อีกท่านหนึ่งที่มีความสำคัญนะคะได้รับการนับถือมากก็คือ โหรแชล่มเลี่ยมเพชรรัตน์ซึ่งมีตัวตนอยู่จริงแล้วก็หนีออกมาได้จริงนะคะโหรแชล่มเนี่ยก็ ในภายหลังเนี่ยหลังจากหนีออกมาจากเกาะเนี่ยทางผู้คุมก็ได้ไปเจอ กระดาษที่เป็นลายมือเขียนเลิกนะคะคำนวณเลิกหนีแหกคุกด้วยมือเปล่า อันนี้คือการโอ้โหเรียกว่าเป็นอัจฉริยภาพทางโหร ซึ่งถูกบันทึกเอาไว้ในภาพยนตร์โดยการรับบทโดยคุณอาสีเทานะคะเพราะว่า ในในในเรื่องเนี่ย คุณอาสีเทาก็จะเป็นโหร เฉลาตาทิพย์อ่าเขาไม่ได้ใช้ชื่อจริงนะ โหรแชล่มก็ เปลี่ยนชื่อเป็นเฉลาตาทิพย์นะแต่จริงๆก็คือตัวจริงเนี่ยก็ อยู่ในอยู่บนเกาะด้วยจริงๆแล้วก็วางฤกษ์นะต้องใช้โจโรฤกษ์ในการแหกคุกหนี นะคะถือว่าเก่งมากเพราะว่าการอยู่บนบนเกาะเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือปฏิทินก็อาจจะมีอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามันไม่ได้สะดวกเหมือนกับ พวกเราปัจจุบันเนี่ยซึ่งใช้คอมพิวเตอร์ในการคำนวณดวงดาวต่างๆแต่ว่าหมอดูสมัยก่อนเนี่ยคือต้องใช้ตั้งกระดานโหรและใช้มือคำนวณใช้ความจำมันเป็นเลิศในการคำนวณฤกษ์ทั้งนั้นถือว่าถ้าถ้าคำนวณผิดชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันนะ เพราะว่าฤกษ์แหกคุกเนี่ยนะคะต้องใช้โจโรฤกษ์นะ ถ้าเป็นฤกษ์อื่นนี่ไม่น่าจะรอดนะเพราะว่าคุกตะรุเตาเนี่ยมีปราการธรรมชาติก็คือ มีฉลามมีจระเข้น้ำจืดนะคะว่ายอยู่รอบเกาะเต็มไปหมดถ้าถ้าเลิกคำนวณผิดนี่ก็ท่าทางจะเป็นอาหารของจระเข้และฉลามเหมือนกันแต่ปรากฏว่า โหรแชล่มนี่ก็มีความสามารถนะคะคำนวณฤกษ์แหกคุกหนีพา นักโทษทางการเมืองหนีออกมาได้ถึงห้าท่านนะก็มีการติดสินบนผู้คุมด้วยแหละ นะนั่งเรือหนีออกมาได้จริงๆห้าท่านแต่จริงๆแล้วจะหนีน่าจะหนีออกมาเยอะกว่านั้นแต่ว่าก็มีการหักหลังกันนะมีการหักหลังกันเหมือนกับในในหนังที่แบบว่าตอนสุดท้ายเนี่ยมีการแบบไล่ยิงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าแต่ตัวจริงก็มีหนีออกมาได้ห้าท่าน นะคะก็เป็นที่มาของบทภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเอง นะ ดังนั้นเนี่ย วันนี้จึงพาทุกท่านย้อนไปดูในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะในหนังเรื่องนี้ก็ เป็นหนังที่ ทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกสนุกสนานในการที่จะเรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านบทภาพยนตร์โดยไม่รู้สึกว่าถูกยัดเยียดนะคะเด็กรุ่นใหม่น่าจะชอบนะเพราะว่า ให้ไปนั่งเปิดหนังสืออ่านเองก็คงจะงง แล้วก็คงจะมึนหัวกับเลขพศก็ดี ชื่อ ยศตำแหน่งอันยาวเหยียดของแต่ละท่านแต่ละบุคคลก็ดีในเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้านะ อาจจะแบบว่าไม่อยากอ่านต่อเลยก็ได้ <laughs> ถ้าอ่านเป็นตัวหนังสือ นะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ย เรียนรู้ประวัติศาสตร์นะอันนี้เป็นทางออกที่ดีมากนะอันนี้ก็ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองด้วยนะสามารถที่จะเอาหนังเรื่องนี้นะคะมาเป็น ตัวนำร่องได้นะ ให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยอยากศึกษาต่อไปว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างกลุ่มนักโทษที่ถูกเอามาปล่อยบนเกาะเจ็ดสิบคนเนี่ยเป็น นักโทษจากเหตุการณ์กบฏบวรเดชและกบฏนายสิบนะฮะเป็นนักการเมืองเป็นเชื้อพระวงศ์ผู้มีการศึกษาสูง แล้วก็เป็นการเหมือนโดนกักบริเวณไว้แถวอ่าวตะลุดังซึ่งก็ไม่ใช่การแบบว่า อ่าอยู่ในอยู่ในคุกลูกกรงอะไรแต่อย่างใดเป็นแต่เหมือนกักบริเวณเอาไว้แล้วให้ปลูกกระท่อมอยู่กันเองทำผัก เลี้ยงสัตว์อะไรกันอยู่แถวอ่าวตะลุดังนั่นแหละนะคะแล้วก็ เอ่อใช้ชีวิตอยู่ตรงตรงแถวแถวนั้นนะคะ ซึ่ง ในปัจจุบันเนี้ยเกาะตะรุเตาก็ถูกขึ้นทะเบียนเป็น แหล่งท่องเที่ยวเป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลแห่งแรกของประเทศไทยไปแล้วนะคะไม่เหลือเขาของความเป็น สถานที่คุมขังแล้วนะแต่ว่าเมื่อย้อนไปเนี่ยสองสี่แปดหนึ่ง สองสี่แปดสองมันคือที่คุมขังนักโทษทางการเมืองโดยมีปราการธรรมชาติเป็น ดงฉลามและจระเข้น้ำจืดนั่นเอง นะฮะเป็นเอ่อเป็นปราการชั้นดีป้องกันการหลบหนีนะ นะฮะก็ เรียกว่า เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ Stephan นะภูมิใจนำเสนอและอยากให้ทุกท่านนะได้ไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ การเมืองไทยผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้กันแล้วก็ ต้องนับถือจริงว่าการเขียนบทที่คมคายแยบยลของปาสออาสนะจินดานี้ ถือว่า เป็นการเขียนบทชั้นครูเลยจริงๆคือทำให้พวกเราเนี่ยอยากจะเรียนรู้เรื่องจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะว่าตัวละครหลายๆตัว ใน เรื่องเล่านรกตะรุเตาเนี่ยมีอยู่จริง นะคะมีอยู่จริงแล้วก็ ภายหลังที่ หนีขึ้นมาบนบกได้เนี่ยก็หลายท่านก็ไปได้ได้ได้ดิบได้ดีนะ อ่าได้ดิบได้ดีบางคนกลับมาเป็นนักการเมืองได้รับตำแหน่งอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะก็ นั่นก็เป็นอีกเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ อยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็นำมาฝากกันนะว่า มีความสนุกสนานแล้วก็อยากให้เด็กรุ่นหลังๆนะได้ลองศึกษาดูสำหรับงานโปสเตอร์ก็เขียนได้สวยงามนะคะให้ feeling หนังฝรั่งมาก นะเหมือนกับเอ่อเป็นโปสเตอร์หนังฝรั่งนะเราเราเป็นอีกอีกอีกเรื่องนึงที่เราชอบมาก นะคะเป็นอีกเรื่องที่เราชอบมากจริงๆ สำหรับ ดาราที่แสดงก็ประกอบไปด้วยสมบัติเมทะนีนาถภูวนัยอรัญญานามวงศ์ศิริขวัญนันทศิริ มานพอัศวเทพอรุณบุญรัตน์คุณสีเทาปาพิภพภู่ภิญโญนะคะ ก็อัดแน่น อยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ การถ่ายทำนะคะก็ มีไปที่เกาะตะรุเตาจริงๆแล้วก็ช่องแสมสารอุตภเปาที่ ชลบุรีนี่เองนะคะ น้ำตกเหวสุวัตเขาใหญ่ก็คือเป็นซีนที่ สมบัติเมทะนีกับนาถภูวนัยนะคะโดดน้ำตกนะคะลงมา หนีผู้คุมนะเป็นซีนที่ถ่ายที่เขาใหญ่นะคะนี่ก็จะได้เห็นว่าการถ่ายทำก็มีหลายหลากหลาย location นะแต่ทำให้ พวกเราเนี่ยรู้สึกว่า แหมทุกทุกเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่บนเกาะนั้นจริงๆนะเป็นความสามารถของผู้กำกับลำดับภาพด้วยนะคะก็จะได้ เห็นจากเรื่องนี้กัน ละวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะคะรีวิวหนังภาพยนตร์เก่าๆในยุค เจ็ดสิบ นะอ่านรกตะรุเตาสำหรับพอดแคสต์ของ Stefani ก็ใน ในเรื่องหน้าจะเป็นการรีวิวหนังเก่าเรื่องอะไรนั้นก็ อ่าเดี๋ยวมาติดตามกันได้ทั้งในช่อง YouTube และ Facebook นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบเท่านี้ก่อนก็พอดแคสต์ของเราก็ได้รับการสนับสนุนจากโครงการทรัพย์ไพบูลย์ Property นะคะพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะที่ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาสำหรับท่านที่อยากจะฝากซื้อฝากขายที่ดินในบริเวณปากช่องเขาใหญ่ก็สามารถติดต่อมาได้ทางทั้งทาง YouTube และ Facebook นะคะติดต่อกับ Stefani ได้นะคะที่เป็นสปอนเซอร์หลักของเรานี่เองนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
คุณอานอกจากจะเป็นทนายความแล้วยังเป็นหมอดูด้วยเลยครับ ไอ้ทนายความนะมันงานอดิเรก เป็นเครื่องหมายบอกให้รู้ว่าสามารถติดคุกได้ หรือว่าถูกปล่อยเกาะได้ในฐานะกบฏกับเขาด้วยเหมือนกัน ส่วนหมอดูนะเป็นอาชีพหลักนะเว้ย ตอนนี้ดูแล้วเป็นไงบ้างอะฮะ อืมดีเหมือนกันนี่ อยู่เกาะกลางทะเล จิตลงมาที่กราดที่ตูดผมนี่ มันอาจจะหายก็ได้นะคุณ อือ